ลพบุรีหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นผสมปูนระเบิดจนเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียล ชาวบ้านระยะ ห้าสิบ เมตรได้รับผลกระทบยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหรือให้ความช่วยเหลือ ภาพคลิปข่าวจากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านที่จับภาพไว้ได้ในขณะที่แผ่นปูนระเบิดจนมีผงฝุ่นปูนฟุ้งกระจายเข้าบ้านเรือนประชาชน ที่ใกล้เคียงจนเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียล จากที่ตามเป็นข่าวจากโลกโซเชียลของชาวตำบลท่าศาลาและตำบลนิคมสร้างตนเองได้รับความเดือดร้อนจากแผ่นผสมปูนของเอกชนระเบิดและมีผงฝุ่นฟุ้งกระจายเข้าบ้านเรือนประชาชนหลายหลังคาเรือน ทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุที่บ้านตามที่ได้ลงภาพความเดือดร้อนจากแผ่นปูนระเบิดตรงข้ามบ้านเลขที่ เจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่แปด ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองลพบุรีจนได้รับผลกระทบเต็มๆจากผงฝุ่นปูนที่ลอยขึ้นมาในบ้านจำนวนมากได้พบกับนายชลสิทธิ์กล่ำวงอายุ ยี่สิบสาม ปีลูกชายของเจ้าของบ้านและเป็นน้องชายคนโพสต์พบว่า บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแผ่นปูนห่างรั้วประมาณ หก เมตร ห่างจากแผ่นปูนประมาณ แปดสิบ เมตรนายชลสิทธิ์กล่าวว่า ในคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพนั้นเป็นภาพที่โรงงานผสมปูนของห้างหุ้นส่วนจำกัดศิลามณีโดยช่วงที่เกิดเหตุดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นการล้างแผ่นปูนประจำเดือนซึ่งไม่ทราบว่าเหตุใดปูนที่ตกค้างในแผ่นปูนดังกล่าวนั้นถึงได้เป็นฝุ่นผงฟุ้งกระจายออกมามากมายขนาดนี้จนทำให้บริเวณบ้านใกล้เคียงหลายสิบหลังคาเรือนต้องได้รับความเดือดร้อนโรงงานผสมปูนซีเมนต์ซึ่งข้างบ้านตนจะใช้แสลมขึงสูงและติดสปริงเกอร์พ่นพรมน้ำไว้ตลอดก็พอจะช่วยได้บ้างแต่โรงผสมปูนที่นี่มันไม่มีอะไรมากั้นบังเลยข้างบ้านก็เจอเต็มๆส่วนชีวิตในครอบครัวก็ต้องอยู่กันแบบไม่ปลอดภัยต้องรักษาสุขภาพตนเองโดยถึงเวลากินข้าวก็จะปิดประตูกินข้าวกันสิ่งที่เป็นห่วงก็คือผู้สูงอายุในบ้านเว้นแต่หลังจากโรงปูนเลิกแล้วจะสามารถออกมานั่งเล่นกันอยู่นอกบ้านได้ส่วนพื้นที่ลานหน้าบ้านตนเองนั้นต้องเอาน้ำมาล้างฉีดเอาฝุ่น
อ่า
ผงปูนที่ตกค้างตามพื้น
พี่ครับไอ้กรณีที่ว่ามีควันออกมา
ทิ้งลงท่อระบายน้ำไป ชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าทุกวันนี้ที่บ้านตนจะมีฝุ่นผงปูนเข้ามาจับอยู่ตามพื้นบ้านชั้นโทรทัศน์และสังเกตดูพบว่าผงฝุ่นชนิดสีขาวต้องเอาผ้าชุบน้ำมาถูเช็ดออกทิ้งทุกวันและถ้าไม่ถูก็เวลาเดินจะมีฝุ่นติดมากับเท้าไปด้วยส่วนเสื้อผ้าที่ซักแล้วต้องเอาไปตากไว้หลังบ้านเพราะหน้าบ้านตากไม่ได้หลังจากแห้งแล้วก็ต้องรีบนำไปใส่ตู้เอาไว้เพื่อป้องกันฝุ่นซึ่งเป็นมาแบบนี้ตลอด สี่สิบ ปีที่อาศัยอยู่เว้นแต่ในช่วงหน้าฝนจะเบาบางลงบ้างขณะที่ทีมข่าวได้เดินทางลงไปยังห้างหุ้นส่วนจำกัดศิลามณีซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นปูนดังกล่าวเพื่อติดต่อขอสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่มีผงฝุ่นปูนจำนวนมากทะลักออกมาจากเครื่องผสมปูนซึ่งได้รับแจ้งจากพนักงานว่าไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ แต่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าวันที่เกิดเหตุช่วงเย็นได้มีการผสมปูนที่แผ่นปูนดังกล่าวจริง
ที่เขาร้องเรียนเนี่ย พี่ลองอธิบายด้วยว่ามันเป็นยังไงครับ
โดยมีวิธีการจะเอารถถังโม่ใส่ผงปูนเข้าไปจอดต่อสายท่อจากนั้นจะใช้ลมเป่าใส่ถังผสมปูนขึ้นไปด้านบนทำส่วนผสมปูนแต่ปรากฏว่าพนักงานเปิดลมกับพนักงานดูแลท่อประสานงานกันผิดพลาดเพราะช่วงปูนที่เป่าขึ้นไปมีความจุเต็มถังแล้วแต่ยังเปิด
ท่อยางระหว่างผสมปูนก็มี บาง ทีนี้ไอ้ท่อยางตรงเนี้ย
อือฮึ
ลมเป่าขึ้นไปอีกจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นจากแรงอัดของลมจนทำให้เกิดผงฝุ่นปูนฟุ้งกระจายไปตามทางลมไกล
มันแตก การเป่าเนี่ยใช้ลม มันก็เลยทำให้ ท่อเนี่ยกระจายขึ้น
อืม
ประมาณห้าสิบเมตรทำให้บ้านเรือน
ตอนนั้นปุ๊บเรา
อืม
ที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียง
เข้าไปครับ
ได้รับผลกระทบไปห้าหลังคาเรือนซึ่งบริษัท
ครับผม
ลูกน้อง
จะรับผิดชอบไปเจรจา
อืม
ชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้านต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าว
แล้วอยากอยากขอโทษชาวบ้านยังไงบ้างครับผม
จากคุณสมบูรณ์พลับอินผู้สื่อข่าวช่องแปดประจำจังหวัดลพบุรี
อือฮึ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน
ที่นี่ เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วไม่เคยมีปัญหา
อืม
นะครับ อยู่กับพี่น้องชาวบ้านของเราด้วยด้วยด้วยเป็นเป็นมิตรกันอยู่แล้วนะ
อืม อือฮึก็คือมันมันอุบิเหตุเมื่อวานวันเดียว
อุบิเหตุวันเดียวครับเมื่อวาน
อืม
แล้วก็ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง
อืม
พอพอพอมันนั่นปุ๊บเราก็หยุดหยุดเป่าทันืทีฝุ่นมันก็หาย
อ ม อืมไม่ได้เป็นมาตลอด
ไม่ได้เป็นตลอดครับ
อ๋อคืออุบิเหตุแค่วันเดียวแล้วไม่นาน
ไม่นะแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเพราะว่าเราก็หยุดเลย
อื ม อืม
พอหยุดปุ๊บมันก็ฝุ่นมันก็กระจายออกไปก็
อืมแล้วก็คือต่อไปก็คือจะมีการมีมาตรการในการป้องกัน
ก็ ก็เราสั่งให้ผู้ แล้วนะครับเราจะขึงสแลนเพื่อที่จะกันฝุ่นให้ทางชาวบ้านเขาด้วยนะครับ
อ่า การฝุ่นไม่ให้เข้าบ้านชาวบ้าน
ใช่ครับซึ่งฝุ่นมันก็ไม่มีอยู่แล้วตอนตอนนี้เราก็ยืนเราก็ทำงานกันอยู่นะครับมันก็ไม่ได้มีฝุ่นอะไรที่ที่จะไปรบกวนชาวบ้านอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า อือฮึ อือฮึ เพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวจะ เพื่อความสบายใจของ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  พรรคพวกกันของพี่น้องเราแถวๆนี้นะครับ
อ่าฮะโอเคขอบคุณครับ